ซึ่งชายแล้วหรือไง ถึงได้ส่งผู้หญิงมากลางสนามรบ
หาได้ไรซึ่งชายไม่
ดวงโชคดีจังเลย
แต่เปรียบเสมือนว่า คนของแผ่นดินอมรบุระ ไม่ว่าจะเป็นชายชาติทหาร
แล้ว
หรือว่าเป็นกุลสตรี แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง หาได้กลัวความตายไม่
ให้โอกาสเจ้า เพียงสักครั้ง วางดาบแล้วกลับไปซะ
ทำไมข้าพเจ้าต้องวาง หากแม้ว่าจะกลับแผ่นดิน ก็ต้องตัดหัวท่านไม่ได้ซะก่อน
ในเมื่อเจ้าไม่ยอม มา
หัวคนนะไม่ใช่หัวหมูจะมาตัดกันนิ่งง่อย ผู้หญิงตัวเล็ก
พี่มีมือคอยถือดาบเอาไว้ปราบ ศัตรู เกิดมาเป็นชาย นักสู้ ไม่เคยเป็นผู้ พ่ายแพ้ ถ้าพลาดท่า ตายฟรี จะหาว่าพี่ ไม่แฟร์
ถูกต้อง
ใช่
เตือนด้วยความหวังดี
เจ้าเป็นหญิง สมควรจะกลับบ้านไปไกลเป
อย่าประมาทฝีมือเรานะ มาเจอ แม่ทัพ หน้า วาน
ขอบใจเจ้ามาก
อันนี้พ่อทัพอันนี้แม่ทัพ เดี๋ยวสักพัก
แม่ทัพสิ
ก็มีแม่ลูกทัพมาด้วย
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย
บ้าเหรอ รู้สึกสะท้านหัวใจถึงเราเป็นหญิง ก็ยิ่งใหญ่ อยากรู้ ว่าใคร จะแน่ เราก็ ครบเครื่องเรื่องการรบ ในยามที่พบศัตรู ขอใช้ความสาว เข้าไปสู้ใครจะเป็นผู้ พ่ายแพ้ วันนี้ จะขอ วัดใจ ไม่ยอมให้ใคร รังแก
เฮ้ยระวังตัวนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วง
ถ้าเขาไม่แน่จริงเขาไม่จับดาบจับพวงมาสู้ผู้ชายหรอก แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา นี่ชิงความได้เปรียบ แน่ ดูสิถ้าอยู่ข้างบนไอ้ต้องชิงความได้เปรียบไอ้ถ้าอยู่ข้างบนได้เปรียบโอ้ โหเห็นไหมล่ะต่างคนต่างล้ม แสดงว่าผู้หญิงคนนี้มีพลัง โอ้โห โดนเข้าไปแล้วเป็นไงล่ะบอกแล้วอย่าเผลอ ระวังนะเพื่อน ถ้าไม่แน่จริงก็ไม่จับปากกัดหัวเลย เฮ้ยทำอะไรบ้าง เฮ้ย โอ้โห ลิเวอร์พูลนำแมนยูไป1-0แล้ว อะไรกันนี่เอาเซเซเซโดนแค่นี้เซเลยนี่ไม่นาน โดนจูบแค่นี้เซเลยเหรอ ทำไมออสเหลือเกิน ลบกันต่อ อ้าวจะบ้าเลยไงมันนิ้วโธ่ดาบอยู่นู่นดาบดาบดาบหยิบดาบขึ้นมา คนบ้าอะไรเอานิ้วมาลบกันโธ่ ทำสงครามต้องใช้อาวุธเฮ้ย มันนั่งมาโธ่ อ้าวดูอะไรกันอ่ะถูกไหมใช่ไหมเออ มึงจะทักทำไมไม่รู้เลย เฮ้ยโอ้โหตบแล้วมือไวจริง เฮ้ย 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 วางมีดไอ้ ไปแล้ว โอ้ หมดเลย อายชาวโคราชอายพวกลิเกชาวโคราชเขาบอกเลยมึงอายเขาไหมเนี่ย
พี่ต๊อบ
ฮะ
หนูน่ะกำลังลดน้ำหนักแล้วหนูนึกว่าหนูผอมลงแล้วนะ
นี่สรุปแล้วเขาตัวหนักหรือมึงไม่มีแรงแน่เนี่ย
พวกเดียวกับนพรัตน์แหละ
ทำไม
ยกใครไม่ขึ้นทั้งนั้นแหละ
เวรกรรมจริงเกี่ยวตัวแค่นี้ยกไปไม่ไหว
นั่นนะสิ
นั่นแหละสิ หนักอะไรก็ไม่รู้ดูสิ พิจารณา
คนเรามันไม่แน่หรอก
ทำไม
ผู้หญิงคนนี้อาจจะซ่อนลูกก็ได้
มึงมองต่ำเหลือเกิน
ชุดคิดตั้นเธอมันเยอะมันหนักนะเนี่ย
แม่นาง
ทำไม
เขาไม่มีแรงยกเจ้าไปแล้วล่ะ ไปคุยกับข้าข้างหลัง
ไปคุยอะไรยะพ่อคน
ไปคุยเรื่องกันว่าศึกสงครามครั้งนี้เราจะเอากันยังไงดี
เฮ้ย
นะ
จะทำยังไงให้มันสงบ
อะไร
จะตกลงยังไงดี
เรียบร้อยดี ใช่
ลงกันปองดอง
ไปเดี๋ยวข้า
ปองดองกำรถแนบ
ปองดอง
รถแนบรถแนบ
ถ้าแน่จริงนะไปรอหน้าวัดเลยเดี๋ยวตามไป
ได้เจอกัน
เฮ้ย ทำไมเคลียร์กัน